ครับสวัสดีครับผมวินัยเดชศรีนะครับ ตำแหน่งคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และเป็นอนุกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับวันนี้ผมได้มีโอกาส มากายภาพบำบัดนะครับ ที่บ้านลลิสากำแพงเพชรแห่งนี้นะครับ วันแรกที่ผมเข้ามานั้นผมมีอาการ ปวดไหล่ข้างขวานะครับหัวไหล่ด้านขวานี่ปวดมากครับ แล้วก็สาเหตุที่เกิดจากปวดหัวไหล่เพราะผมเป็นคนที่ชอบนอนตะแคงนะครับ และครั้งแรกผมก็มีอาการปวดก็ไม่รู้ครับว่าเป็นอะไรนะครับ จนมาที่บ้านลลิสาเลยแนะนำให้ทำกายภาพบำบัดนะครับก็ รู้สึกดีนะครับแล้วก็ ครั้งนี้เป็นครั้งที่4นะครับที่ผมได้มีโอกาสมาให้คุณหมอแพรวนะครับนักกายภาพบำบัดของที่นี่นะครับ ได้ดูแลและก็รักษานะครับตัวผมเองนั้นไม่ได้ทานยาเลยนะครับโดยใช้วิธีการทางเป็นเครื่องมืออะไรครับคุณหมออันนี้
เครื่อง TMS ค่ะ
อ๋อครับ นะครับเป็นเครื่องที่ใช้ระบบไฟฟ้านะครับกระตุ้นไปที่กล้ามเนื้อ จะสังเกตได้ว่าจะได้ยินเสียงตัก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 นี่คือเสียงของเครื่องนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อของผมนี่ ทำงานนะครับและหลังจากนั้นก็จะมีการใช้เลเซอร์ใช่ไหมครับ เป็นการเคลือบอัลตราซาวด์นะครับอัลตราซาวด์นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาชมแล้วมาดูกันนะครับอันนี้ของจริงนะครับอันนี้คือผมเป็นจริงแล้วก็ปวดจริงๆนะครับ
ใช้อัลตราซาวด์ค่ะ
ตั้งแต่ผมทำครั้งนี้เป็นครั้งที่4มาทั้งหมดติดต่อด้วยกัน4วันละ แล้วก็อาการผมดีขึ้นเลยครับหลังจากที่ผมยกแขนขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ครับตอนนี้หลังจากที่ผมได้ ทำระบบกระตุ้นกล้ามเนื้อแล้วนะครับแล้วก็มาอัลตราซาวด์โดยใช้คลื่นเสียงรักษาที่หัวไหล่ผมนะครับ ตอนนี้ผมก็มาประคบร้อนนะครับรู้สึก ได้เลยว่าตอนนี้ ดีขึ้นนะครับเพราะร่างกายอบอุ่นขึ้น นะฮะหลังจากที่ทำแล้วมันก็ รู้สึกว่าแขนผมเริ่มขยับขยายได้ดีนะครับ จากที่ คือกล้ามเนื้ออักเสบนะครับตอนนี้ก็เริ่มบรรเทาลงแล้วนะครับ โดยที่ทางนักกายภาพบำบัดได้รักษาให้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่า ครั้งที่5จะเป็นยังไงต่อไปนะครับเพราะครั้งนี้เป็นครั้งที่4ครับที่ผมทำนะครับก็เดี๋ยว ดูช็อตต่อไปว่าจะเป็นยังไงขอบคุณครับที่ติดตามครับ